ดวงชะตาและบุญวาสนา ของบุคคลที่เกิด ปีวอก บุคคลที่เกิดปีวอก มักเป็นคนชอบสนุกสนานเฮฮา มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส สัญลักษณ์ของคนปีวอกก็คือลิง ชาติภูมิเป็นผีเสื้อผู้ชาย มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่ต้นขนุน เป็นคนธาตุเหล็ก แต่บางตำราก็ว่าเป็นคนธาตุทอง อุปนิสัยของคนเกิดปีวอก มักเป็นคนสนุกสนานร่าเริง เป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วไม่น่าเบื่อ เป็นคนเฉลียวฉลาดหลักแหลม แก้ไขสถานการณ์ได้เก่ง พูดจาพาทีเสียงดังฟังชัด โผงผาง ห้าวหาญหนักแน่น ไม่ค่อยกลัวใคร มักเจ้าโทสะโมโหร้าย เป็นคนเจ้าระเบียบแบบแผน รักเพื่อนพ้องมิตรสหาย มีลักษณะเป็นผู้นำ เป็นคนเก็บความรู้สึกไม่ค่อยเก่ง ซ่อนอารมณ์ไว้ไม่ค่อยได้ มักแสดงออกมาทางใบหน้าและดวงตา ว่าในขณะนั้นรู้สึกอะไรอยู่ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว คนเกิดปีวอกมักจะเป็นคนเจ้าชู้ และชอบหมกมุ่นในเรื่องของกามารมณ์ ถ้าเป็นผู้ชายมักจะมีอำนาจวาสนา มีเสน่ห์ และเจ้าชู้ยักษ์ มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพศตรงข้ามอยู่บ่อยๆ เพราะความเจ้าชู้ของตัวเอง ให้ระวังเรื่องการผิดศีลกาเมเป็นสำคัญ แต่ถ้าหากเป็นผู้หญิงแล้วล่ะก็ ท่านว่าจะเป็นแม่ศรีเรือนเลยทีเดียว จึงมักจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอยู่เนืองๆ แต่ปัญหาของคนปีวอกก็คือ มักเป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว และมีจิตใจค่อนข้างโลเลในเรื่องของความรักอยู่เสมอ บุคคลที่เกิดปีวอกนั้น เป็นคนมีจิตใจห้าวหาญ กล้าได้กล้าเสีย ดังนั้นจึงไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขและการพนัน หรือยาเสพติดเป็นอันขาด เพราะถ้าหลงเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วจะเลิกยากมาก และจะนำความเดือดร้อนมาให้ในภายหลัง เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใกล้ได้เป็นดีที่สุด คนเกิดปีวอกเป็นคนธาตุเหล็ก ท่านว่าเป็นคนที่มีฝีมือในเรื่องของการทำงาน ในวัยเด็กนั้นมักจะอาภัพ มักจะไม่ค่อยได้อยู่กับญาติพี่น้อง ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดที่หนึ่งแล้วไปเติบโตได้ดิบได้ดีอีกที่หนึ่ง พึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ คนเกิดปีวอกมีพระจันทร์เป็นปาก ท่านว่าเป็นคนพูดจาไพเราะ ปากหวาน โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงแล้วก็จะเอะอะโผงผาง เสียงดังฟังชัด มีพระพุธเป็นใจ ท่านว่าเป็นคนมีจิตใจเข้มแข็ง ห้าวหาญหนักแน่น รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมผู้อื่น มีพระเสาร์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักจะชอบหลงไหลในกามราคะ แต่เป็นคนมีอำนาจมาก ชอบเป็นผู้นำ หากเป็นชายจะเจ้าชู้หลายใจ เป็นหญิงมักจะอาภัพเรื่องคู่ครอง มีตำหนิในที่ลับ แต่มีเสน่ห์แรง พระอังคาร พระพฤหัสบดีเป็นมือ ท่านว่าเป็นคนมักง่าย ทำการงานใดมักทำจริงจังในช่วงแรกๆ พอนานๆไปมักจะล้มเหลว แต่เป็นคนที่รู้จักเลือกใช้คนเป็น พระศุกร์ พระอาทิตย์ เป็นเท้า ท่านว่าช่วงวัยเด็กมักจะอาภัพที่อยู่ มักจะล่อนเร่พเนจร แต่จะไปได้ดีในถิ่นที่อื่น ช่วงอายุ 16 25 47 และ 69 ปี จะมีเคราะห์ควรระวังให้จงหนัก ดวงชะตาตามเดือนเกิด ท่านที่เกิดปีวอก เดือน 5 เดือน 6 และเดือน 7 ตกลิงลมเลี้ยงยาก ธาตุเหล็กกล้า ท่านว่าช่วงวัยเด็กเลี้ยงยาก ขี้โรค แต่จิตใจห้าวหาญไม่กลัวใคร รับราชการจะเจริญก้าวหน้าดี เกษตรกรหรือค้าขายก็ดีพอประมาณ บ้านปลายจะสุขสบายดี ท่านที่เกิดปีวอก เดือน 8 เดือน 9 และเดือน 10 ตกลิงพระโพธิสัตว์เลี้ยง ธาตุเหล็กหลอม ท่านว่ามักเป็นคนใจอ่อน ซื่อสัตย์สุจริต หากรับราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ทำเกษตรกรหรือค้าขายก็พอไปได้ ท่านที่เกิดปีวอก เดือน 11 เดือน 12 และเดือนอ้ายหรือเดือน 1 ตกลิงทโมน ธาตุเหล็กน้ำพีเนื้อดี ท่านว่าเป็นคนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ มีบริวารมาก มีฐานะค่อนข้างดี เป็นตำรวจทหารจะก้าวหน้าดีมาก ทำกิจการงานอื่นก็ดีพอประมาณ ท่านที่เกิดปีวอก เดือนยี่ หรือเดือนสอง เดือนสามและเดือนสี่ ตกลิงแสมธาตุเหล็กไหล ท่านว่าเป็นคนใจบุญสุนทาน ซื่อสัตย์สุจริต พูดจาเชื่อถือได้ อาชีพรับราชการจะก้าวหน้าดี ทำเกษตรกรก็ดีพอสมควร หรือค้าขายก็จะร่ำรวยดี ทำนายตามลักษณะวันที่เกิด ของบุคคลที่เกิดปีวอก คนที่เกิดวันอาทิตย์ ลิงพญาเลี้ยง มักมีอำนาจวาสนาดี ชีวิตบั้นปลายสุขสบาย จะมียศมีศักดิ์ปรากฏไกล คนที่เกิดวันจันทร์ ลิงสาธารณะ มักจะเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัย มักซัดเซพเนจรไปต่างถิ่นฐาน ต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลัก บุคคลที่เกิดวันอังคาร ตกลิงถูกยิง ท่านว่ามักจะเป็นคนขี้โรค มักมีโรคประจำตัว ชีวิตค่อนข้างลำบากอยู่สักหน่อย ควรยึดความกตัญญูเป็นหลักแล้วจะดี บุคคลที่เกิดวันพุธ ตกลิงฤาษีเลี้ยง เป็นคนเฉลียวฉลาด สติปัญญาดีเป็นเลิศ จะได้ดีเพราะสติปัญญาของตนเอง บุคคลที่เกิดวันพฤหัสบดี ตกลิงราชครูเลี้ยง ท่านว่าเป็นคนปัญญาดี แก้ไขสถานการณ์ได้เก่ง มีไหวพริบปฏิภาณดี ภายหลังได้ดีเพราะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู บุคคลที่เกิดวันศุกร์ ตกลิงพระโพธิสัตว์เลี้ยง มีอำนาจวาสนาดี ชีวิตมีความสุขกายสุขใจดี จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในภายหลัง บุคคลที่เกิดวันเสาร์ ตกลิงพญาเลี้ยง เป็นคนมีอำนาจแต่มักแต่เอาใจตนเอง หากใช้ชีวิตผิดพลาด ชีวิตจะมีแต่ความเดือดร้อน ควรคิดก่อนทำ ภายหลังจึงจะได้ดี ลักษณะวันเกิดและเดือนต่างๆ ของบุคคลที่เกิดปีวอก วันอาทิตย์หรือวันเสาร์ เดือน 5 หรือเดือน 11 ตกยักษ์ขี่ลิง มักมีนิสัยดื้อดึงดัน อาภัพที่อยู่อาศัย เป็นชายมักอาภัพคู่ แต่เป็นหญิงมักได้ดี มักมากในเรื่องของกามารมณ์ มักมีคู่หลายคน วันจันทร์หรือเดือน 6 หรือเดือน 12 ตกเทวดาในเศวตฉัตร เป็นคนมีบุญวาสนาดี ทำราชการจะเจริญก้าวหน้าดี มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดคดโกงใคร เกิดที่หนึ่ง แต่ไปได้ดีอีกที่หนึ่ง วันอังคารหรือเดือน 7 หรือเดือนอ้าย ตกคนทะเลาะวิวาทกัน มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความ มีการทะเลาะวิวาทกัน มีศัตรูมาก เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ทำอาชีพค้าขายไม่ค่อยดีนัก มีโอกาสขาดทุนได้ คนที่เกิดวันพุธหรือเดือน 8 หรือเดือนยี่ ตกผัวเมียทะเลาะกัน มักมีเรื่องเดือดร้อนเพราะคู่ครอง ไร้ญาติขาดมิตร พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ ทำคุณคนไม่ขึ้น ทำการเกษตรหรือค้าขายระวังจะถูกคนเอาเปรียบ บุคคลที่เกิดวันพฤหัสบดีหรือเดือน 9 หรือเดือน 3 ตกคนขี่ช้าง จะลำบากในวัยเด็กต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ แต่เมื่อเติบใหญ่ถึงวัยชรา จะมีอำนาจวาสนาบารมี มีฐานะดีพอสมควร มีหน้ามีตาในสังคม คนที่เกิดวันศุกร์หรือเดือน 10 หรือเดือน 4 ตกเทวดาขี่พญานาค เป็นคนโผงผาง ใจร้อน โกรธง่ายหายเร็ว รับราชการจะดี มีคนยำเกรง มีบริวารมาก ทำการเกษตรหรือค้าขายจะดีพอประมาณ แต่หมกมุ่นในเรื่องกามราคะ เป็นคนรักสนุก ปีเนื้อคู่ที่สมพงษ์กับคนปีวอก ได้แก่ ปีชวด เสริมหน้าที่การงาน ปีมะโรง เสริมเรื่องการเงินและทรัพย์สิน ปีมะเส็ง เสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ปีเนื้อคู่ที่ไม่สมพงษ์กับปีวอก คือ ปีขาล มีทิฐิแรงทั้งคู่ มักมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ วิธีแก้เคล็ดคือ ควรทำบุญด้วยการถวายพระประจำวันเกิด เลขมงคลสำหรับคนปีวอกคือ เลข 7 และเลข 8 จะพลิกเรื่องราวจากร้ายให้กลายเป็นดี ครับ การทำนายทายทักตามดวงชะตาของแต่ละบุคคลนั้น อาจจะถูกบ้างหรือคลาดเคลื่อนไปบ้าง เพราะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น วันเกิด เดือนเกิด หรือปีเกิด และเวลาตกฟากเป็นต้น แต่หลักๆแล้วก็จะเป็นการบันทึกสถิติของตำราที่ศึกษาต่อๆกันมา ดังนั้นดวงก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทุกท่านสามารถนำมาเป็นข้อคิดหรือข้อควรระวังในการดำรงชีวิตของเราได้บ้างไม่มากก็น้อย แต่การประพฤติดีประพฤติชอบย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต ที่มิให้ตกอยู่ในความประมาทได้ ครับ หากทุกๆท่านชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่งชาแนลของเรานำมาฝากในครั้งนี้ ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ